สำหรับการมากางเต็นท์ของผมที่เขาใหญ่ผมก็ออกจากพนมสารคามเข้าทางศรีมโหสถ ก็ ระยะทางจากพนมสารคามมาถึงด่านเนินหอมก็ประมาณ 63 กิโลนะครับ ก็เลยศรีมโหสถมาจนถึง 5 แยกอ่าวพยอมนะครับ ก็เลี้ยวขวา นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ลงสะพานข้ามทางรถไฟไปก็ จะเจอ 5 แยกอ่าวพยอมนะครับ ก็เลี้ยวขวาขึ้นไปก็จะเจอ4 แยก แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ ค่าย ทหารนะครับ ก็จะเป็นค่ายจักรพงศ์นะครับ แล้วก็ไปจนถึงวงเวียน แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยนะครับ ไปด่านเนินหอม ก็ บรรยากาศก็สวยดีนะครับ วันที่มา ทางก็สะดวกสบายทุกวันนี้เป็นถนน4 เลนหมดแล้ว แต่ก่อนเป็นถนนสวนเลนกว่าจะถึง นานมากนะครับ แค่จะถึง แยกอ่าวพยอมนี่ก็ เกือบ2 ชั่วโมงได้ ตอนนี้ก็มาถึง มหาวิทยาลัยปราจีนนะครับ เดี๋ยวก็จะตรงขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขึ้นไปตรงด่านเนินหอมนะครับ
ตอนเย็นนี้โดนฝนไหม ถ้าฝนตกปล่อยๆก็ ฟิน
บรรยากาศวันนี้รถก็บางตานะครับ คาดว่าคนจะน้อย แล้วก็คนน้อยจริงๆด้วยนะครับ มันมีข่าวว่าจะมีพายุคนก็เลยไม่ขึ้น แต่บรรยากาศ ตอนกลางคืนดันสวยงามมาก นี่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ ในลานกางเต็นท์คนก็น้อยครับ แต่บรรยากาศวันนั้นสวยมาก ถนนบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็กำหนดความเร็วที่ 60 กิโลนะครับ ขอให้เคร่งครัดด้วยเรื่องความเร็วด้วยนะครับ เพราะว่ามีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดวิ่งข้าม เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่า และทรัพย์สินของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง ผืนป่าก็คือบ้านของสัตว์ป่า แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงลานกางเต็นท์ลำตะคองแล้ว ก็อยู่ทางเข้าเลยนะครับ ตรงที่ผมกางนี่นะครับ เดี๋ยวก็จะกางเลือกกางตรงนี้เลย นี่ครับบรรยากาศคนน้อยๆนะครับ ปกตินี่จะเต็มหมดเลย แน่น ทั้งข้างนอกข้างใน นี่นะครับ ก็จะกางตรงนี้เลย มาดูวิธีกางนะครับ สำหรับการกางเต็นท์ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ก็เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับ ทำไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ได้หมด ของผมก็ใช้ทาร์ป 3x4 สนามเดินป่า เสาก็ใช้เสาแป๊บเหล็กประปาเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง เอาแบบว่าลมพายุมาก็ไม่ต้องกลัวหัก ผมก็จะใช้เสาที่แถมมากับทาร์ปต่อกันนะครับ จะได้ความยาว 2 เมตร เอามาวัดระยะ ในการที่เราจะปักสมอบกนะครับ ก็เอาระยะห่าง 2 เมตร ในการปักสมอนะครับ แล้วก็เพื่อความตรงด้วย เวลากางออกมาจะได้ตรงสวยงามไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ นี่นะครับ ก็ระยะห่างของทาร์ปของสมอก็ 2 เมตร แล้วก็เอาสมอบกเรามาปักลงไปเลย ดินนิ่มนะครับ ฝนตกลงมาใหม่ ดินก็นิ่มไม่ต้องใช้ค้อนเลย เอามือดันดันลงไปก็แน่นแล้วนะครับ ดันลงง่าย จากนั้นก็ตั้งเสานะครับ นี่เชือกก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากเลย นี่ จากนั้นก็วัดหาความห่างของเสาครับ ทับยาว 4 เมตร เราก็วัดไปเลย 4 เมตร แล้วก็วัดยาวออกไปอีกระยะห่างของสมอกับเสาเต็นท์ แล้วก็ไปปักสมอเหมือนเดิม ปักง่ายครับ ปักเสร็จก็เสามาตั้งแล้วก็เอาเชือกมาขึงนะครับ แสงก็เริ่มจะหมดนะครับ ลืมตั้งกล้องเป็นโหมด P นะครับ ใส่โหมด M ไว้ แสงก็เลยมืด จากนั้นก็เอาทับเรามากางเลยนะครับ ปักใส่หัวเสาเลย นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ไปรีเซ็ตไปตั้งค่ากล้องใหม่นะครับ ก็จะสว่างขึ้นมา จากนั้นก็มาขึงตามมุมนะครับ ตามมุมก็ใส่เสาทั้ง 4 เสาเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ก็ขึง รูปแบบของการมัดก็ไม่มีสูตร มีหลายสูตรครับ มีหลายวิธีหลายรูปแบบก็แล้วแต่เราถนัด ก็ขึงไปเลยนะครับ เสา 4 ต้น 4 มุม หลังจากตึงสี่มุมเสร็จก็ เอาแผ่นรองมา ปูนะครับ เพื่อที่จะได้กางเต็นท์ต่อ เป็นกราวชีตพูดง่ายๆ นี่นะครับ อันนี้ก็2 คูณ 4ยาวจัดก็ต้องพับเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็เราไม่ต้องยกกาวชีตแต่ถ้าหน้าฝนต้องยกนะครับ กันพื้นเต็นท์เราเปื้อน กาวชีตก็ปักสมอบกสี่มุมนะครับ ให้มันตึงๆไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ยับ หลังจากปักสมอเสร็จสี่มุมก็เอาเต็นท์มากางเลยนะครับ เต็นท์ก็เป็นสนามเดินป่าออโรร่า3ความกว้าง2เมตร10คูณ2เมตร10ความสูง170ก็ นอน2คนสบาย3คนก็ได้นอน4คนก็ได้แต่จะแน่นหน่อยไม่มีที่วางของถ้านอน4คน นอน2คนก็เหลือที่เก็บของไว้เยอะ จากนั้นก็เสียบเสาเข้าไปนะครับ เสามีอยู่สองต้น เป็นไฟเบอร์ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ มุมสี่มุมของเต็นท์เราก็ปักสมอเหมือนกันนะครับ ปักให้มันแน่นๆเลยนะครับ ก็จะมีตัวคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ถ่าย ลืมถ่ายเลย ก็เดี๋ยวรอไปชมตอนกางเต็นท์เสร็จนะครับ ตอนจัดของ จัดไฟ จัดระเบียบเสร็จ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าหน้าฝนผมจะใช้ทาร์ป 4x6 นะครับ เอาแบบว่าไม่โดนละอองฝนเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เงียบสงบคนน้อย เดี๋ยวมาดูข้างในบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในเต็นท์กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ผมก็ถือแบตเตอรี่มาด้วย แบตรถยนต์เก่า ชาร์จแบตเปิดพัดลม โอ้ สบายมาก
ข้างในเต็นท์
ข้างในก็กว้างอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้เป็นที่นอนเป่าลม มีพรมมาปูด้วย มีที่วางของเยอะอยู่นะครับ นี่ก็วางของ ที่นอนก็นอนสองคนก็ได้ครับ แต่จะแคบๆหน่อย นอนสองคนก็ได้อยู่ ฝั่งนี้ก็เก็บของ
2 เมตร 10 คูณ 2 เมตร 10ครับ
ดวงซวยโดนลิงฉีกเต็นท์ไปอีกมุมนะครับ มุมตรงหัวตรงหมอนนะครับ เมื่อวันเสาร์ แล้วก็เข้ามารื้อของ
เก็บไผ่
ของในนี้ก็ไม่มีของกินนะครับ มีแต่กล่องเก็บอุปกรณ์ไฟ ในถังน้ำแข็งก็มีแค่น้ำเปล่า ก็ถังน้ำแข็งล้มลงเปียกหมดเลย ก็มาดูบรรยากาศข้างบนนะครับ หัวค่ำประมาณ 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ขึ้นมาข้างบนก็ 19 องศา ก็เย็นฉ่ำๆ นอนสบายครับ นอนห่มผ้าไม่ต้องเปิดพัดลม นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ วันที่หมอกลงหนาลงจัด ก็ทำให้บรรยากาศออกมาสวยงามนะครับ ก็หมอกลงนะครับ หลังจากที่ฝนตก หลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่เคยเจอโซนนี้ ก็อยู่ทางเข้านะครับ เนื่องจากหมอกลงหนาจัดทำให้บรรยากาศมันสวยนะครับ หลังจากเช้ามาก็หมอกก็หายหมด ก็ไม่มีเลยนะครับ นึกว่าจะเจอหมอกตอนเช้าด้วย แต่ก็ไม่เจอ นี่นะครับ ตัวแสบ ตัวที่ฉีกเต็นท์
ต้องระวังพวกนี้
ขาดไปอีกรู เท่ากับโดนไป2รูแล้ว ก็ห้ามเก็บของไว้ในเต็นท์นะครับ ของเป็นที่เป็นของกิน ที่อยู่บนยอดไม้นี่ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือเล็งเป้า ว่าจะจู่โจมตรงไหน เราไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็ถือด้วยความระมัดระวังนะครับ กอดใส่อกไว้เลย ถ้าถือใส่มือธรรมดานี่ เผลอนี่เขาวิ่งมาโฉบไปจากมือเลยนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายวิธีการเก็บเต็นท์มาให้นะครับ ก็ถ่ายมาแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ